เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังและน้องๆที่ฟังรายการอยู่นี้จะสบายดีนะคะดูแลรักษาตัวเองกันเป็นอย่างดี หากคุณผู้ฟังท่านใดเจ็บป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีก็ขอให้หายเร็วๆค่ะเพื่อกลับมาแข็งแรงและใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ หากท่านใดชีวิตกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ขาดความสุขขาดรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะ ขอพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสริมกำลังคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life เป็นรายการที่สร้างพลังความหวังในการดำเนินชีวิตให้กับคุณผู้ฟัง วันนี้ดิฉันดร.จริยาสอนมยุราและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่มีเรื่องราวมีสาระน่ารู้ข้อคิดดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ รายการความหวังเปลี่ยนชีวิตไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิตนะคะแต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวังเพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในชีวิตของทุกคนค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆหรือแม้แต่การเรียนรู้ที่เราจะรักตัวของเราเองนั้นมากขึ้นค่ะ ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นนะคะ และความหวังก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งค่ะ การดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั้นนะคะคุณผู้ฟังบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถควบคุมได้จัดการได้ก็อาจจะนำพาให้ชีวิตของเรานั้นพบกับความสมหวังดังใจปรารถนาค่ะ แต่บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะควบคุมมันไม่ได้นะคะ เนื่องจากมีผู้คนหรือแม้แต่ปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวพัน เข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์ สถานการณ์นั้นทำให้ชีวิตของเราไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจที่มุ่งหวังไว้ค่ะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องผิดหวัง เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังคะ ในชีวิตของคนเราไม่ว่าใครก็ต้องเคยผิดหวัง ไม่ว่าจะผิดหวังจากคนที่ไว้ใจ ผิดหวังจากความพยายามที่ไม่สำเร็จ หรือผิดหวังจากโชคชะตาที่ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าข้างเราเลยสักอย่าง แต่คุณผู้ฟังคะ แม้เราจะผิดหวังได้ เพราะเราก็เป็นคนใช่ไหมคะ มีหัวใจ มีความคาดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามขาดหายไปก็คือ ความหวังค่ะ เพราะความหวังเปรียบเสมือนแสงไฟเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ แม้จะไกล แม้จะริบหรี่ แต่ก็ยังส่องนำทางให้เราเดินต่อไปได้ค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ยังมีแรงใจ เราก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ผิดหวังได้ แต่อย่าหมดหวัง เป็นหัวข้อในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้ฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจในวันนี้ ว่าคงต้องดี ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ แต่คนทั้งคน ที่เป็นความฝันของหัวใจ กลับมาทิ้งกันไป ต้องสูญสิ้นไปหมดทุกอย่าง ปวดใจเหลือเกิน แต่คงต้องทนคมความทรมาน ฉันจะต้องก้าวผ่านตราบฉันยังคงหายใจ แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน ก็คงสักวัน ที่ลมฝนมันจะผ่านพ้น จะยอมสู้ทน เพื่อรอพบวันที่สดใส อาจมีสักคน สักคนที่ทำให้กันด้วยหัวใจ ถึงนานสักเท่าไร แต่ฉันก็ยังเฝ้ารอ แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มี น้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน
คุณผู้ฟังเคยผิดหวังกันหรือไม่คะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องเคยผ่านมาไม่ผิดหวังเรื่องใหญ่ก็เรื่องเล็กใช่ไหมคะ แต่การที่เราจะหยุดหวังหรือการหมดหวังไม่ใช่คำตอบค่ะ คำตอบก็คือการเรียนรู้จากความผิดหวังและยังคงหวังต่อไปนะคะ เพราะความหวังคือพลังที่ทำให้เราก้าวต่อไปในทุกสถานการณ์จงเชื่อมั่นในความหวังของตนเองแล้วเดินหน้าต่อไปอย่างกล้าหาญนะคะ เพราะอนาคตยังคงรอคอยความหวังและความสุขก็รอเราอยู่เสมอค่ะ สำหรับใครที่กำลังท้อใจ กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลยขอให้เชื่อว่าคุณยังมีคุณค่าเสมอค่ะไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดเคยล้มเคยถูกสังคมมองข้ามแต่คุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มจากวันนี้วันละนิดวันละก้าวค่ะ อาจารย์มีข้อความที่หนุนใจให้กำลังใจคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอฝากไว้กับใจของทุกๆคนว่า แม้ชีวิตจะขรุขระเหมือนทางลูกรัง แต่ก็ยังมีปลายทางให้เราเดินไปถึง จะล้มจะเจ็บจะเหนื่อยก็ขออย่าหมดหวังเพราะบางครั้งแค่ยังไม่ยอมแพ้ก็ถือว่าชนะแล้วค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ชีวิตอาจไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการเสมอไปค่ะแต่ถ้าเรายังเชื่อในตัวเองและไม่ดับไฟในใจวันหนึ่งแสงสว่างก็จะกลับมาอีกครั้งอย่าท้ออย่าถอยผิดหวังได้แต่อย่าหมดหวังนะคะ เมื่อเรารู้สึกผิดหวัง สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการรักษาใจค่ะ ให้ไม่ท้อและไม่หมดหวัง แต่ก็มีหลายวิธีนะคะที่สามารถช่วยให้เรากลับมายืนได้อีกครั้งอย่างเข้มแข็งขึ้นค่ะ อย่าพลาดนะคะ ติดตามรับฟังวิธีรับมือกับความผิดหวัง ไม่ให้ท้อใจหรือไม่ให้หมดหวังค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อมีชีวิตก็ย่อมมีความหวังใช่ไหมคะ แล้วเราจะมอบหรือฝากความหวังของเราไว้กับอะไร หรือไว้กับใคร กับทรัพย์สินเงินทอง ความรู้ หรือกับคนที่เรารักคนที่เราไว้วางใจ ไปฟังกันค่ะว่า คนที่ทีมงานเสียงสันตินั้นไปสัมภาษณ์ ซึ่งเธอไม่ได้เป็นคริสตชนผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะคะ ตอนนี้เธอมีปัญหาอะไรที่เผชิญอยู่บ้าง และเธอตั้งความหวังในอนาคตไว้อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นบาริสต้าอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งค่ะ ทำประมาณ 3 ปีเกือบ 4 ปีได้แล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำงานค่อนข้างที่จะเรียกว่าหนักเลยก็ได้ เพราะว่าตอนเช้าคือเปิดร้านกาแฟตอนเย็นก็ทำงานเสริมอีกเนี่ยค่ะเพื่อที่แบบว่าทำงานหาเงินเก็บเงินในอนาคต ปัญหาตอนนี้ก็น่าจะเป็นด้านสุขภาพค่ะ แบบเรื่องการปวดหลังอะไรประมาณนี้จากการทำงานหนักเกินไป ก็คือน่าจะทำงานให้มันน้อยลงเนี่ยไม่เกิน limit ตัวเองค่ะทานยาก็ซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปค่ะเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาไปหาหมอเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวันไปหาหมอแล้วความหวังในอนาคตก็คือเป้าหมายในอนาคตของหนูตอนนี้ก็คือแบบอยากเปิดร้านธุรกิจเล็กๆของตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อแบบว่าจะได้มีอนาคตที่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ จะได้ความสบายใจ เพื่อการ support ครอบครัวด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าทำงานแล้วมันเหนื่อยประมาณนี้ค่ะก็พักบ้างไม่จำเป็นต้องแบบว่าทำงานหนักเกินไป ให้ดู limit ตัวเองอะไรอย่างงี้ก็เราก็ทำเพื่ออนาคตของตัวเองค่ะอยากให้แบบว่าถ้ารู้สึกท้อในการทำงานหรืออะไรต่างๆก็ ให้มองถึงครอบครัวคนข้างหลังว่าแบบโอเคเรายังมีเขาอยู่ที่เป็นกำลังใจให้เรา
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมา นแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
คุณผู้ฟังคะ จากที่ได้เกริ่นไปแล้วว่า เมื่อเรารู้สึกผิดหวัง สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการรักษาใจค่ะ ไม่ให้ท้อไม่ให้หมดหวัง แต่ก็มีหลายวิธีนะคะที่สามารถช่วยให้เรากลับมายืนได้อีกครั้งอย่างเข้มแข็งค่ะ ช่วงนี้ให้เรามาฟังวิธีรับมือกับความผิดหวังกันนะคะ ที่ทำให้เราไม่ท้อใจไม่หมดหวัง อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ค่ะ ไม่ต้องฝืนเข้มแข็งทุกเวลา รู้สึกเสียใจก็ร้องไห้ ผิดหวังก็ระบายได้ค่ะ แต่ให้เวลากับความรู้สึกแค่พอดีนะคะ แล้วค่อยๆลุกขึ้น การยอมรับกับความรู้สึกไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นจุดเริ่มของการเยียวยาค่ะคุณผู้ฟัง ข้อ 2 นะคะ อย่าตัดสินตัวเองจากความล้มเหลวเพียงครั้งเดียวค่ะ คนทุกคนผิดพลาดได้ และความผิดหวังเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา ล้มได้ แต่ต้องเรียนรู้ค่ะ แพ้ได้ แต่ต้องไม่หยุดเดิน ข้อ 3 นะคะ ให้เรามองหาบทเรียนจากความผิดหวังค่ะ ให้เราลองถามกับตัวเราเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บางครั้งความผิดหวังอาจจะมาเพื่อที่จะสอนมากกว่าเพื่อที่จะทำร้ายเราค่ะ ข้อ 4 ให้เราอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังบวกค่ะ บางครั้งนะคะคุณผู้ฟัง การได้พูดคุยกับคนที่เข้าใจ หรือได้ยินคำปลอบใจจากคนที่เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว อาจช่วยให้ใจของเรากลับมาอบอุ่นขึ้นอีกครั้งค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ให้เราแบ่งเป้าหมายออกเป็นก้าวเล็กๆนะคะ ถ้าฝันของเรานั้นมันดูไกลเกิน ก็แค่ก้าวให้ใกล้ขึ้นทีละนิด เป้าหมายเล็กๆที่ทำสำเร็จจะค่อยๆสร้างพลังใจให้กับเราค่ะ และข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ ให้โอกาสกับตัวเองที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ทุกเช้าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราค่ะ ไม่ว่าเมื่อวานชีวิตของเราจะพังแค่ไหน วันนี้ยังเริ่มใหม่ได้เสมอค่ะ
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้า มา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัสพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้า มา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ อยากบอกว่า รักพระองค์ สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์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 
คุณผู้ฟังคะ ความผิดหวังคือบทเรียนที่สำคัญค่ะ ทุกความผิดหวังเป็นเหมือนครูสอนให้เราเรียนรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิต มันเตือนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเสมอไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาตนเอง เรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายใหม่ และปรับวิธีคิดให้เข้ากับสถานการณ์ การหยุดหวังอาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าค่ะ หยุดหวังไม่ได้นะคะ เพราะว่าความหวังคือพลังชีวิตค่ะ ช่วงเวลาที่สำคัญของคุณผู้ฟังมาถึงแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่จะเติมเต็มพลังแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟัง ให้เรามาพบกับอาจารย์ผัดดี อินตาเทพค่ะ ศิษยาภิบาลคริสตจักรไทยลานนานะคะ ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีครับผมอาจารย์ผัดดีอินตเทพปัจจุบันรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรไทยลานาเป็นศิษยาภิบาลครับผมก็อยากจะหนุนใจและฝากความหวังสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับช่วงสภาวะเศรษฐกิจหลายอย่างก็รุมเร้านะปัญหาด้านสังคมเศรษฐกิจต่างๆแต่ผมอยากให้ความหวังกับท่านว่าในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าพระเยซูทรง ห่วงใยเรานะครับ พระเจ้าทรงเป็นความห่วงใยและเป็นความหวังสำหรับ ทุกท่านนะครับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าหลายครั้งเราเผชิญ อุปสรรคปัญหา ให้เรามองในด้านดีว่าวันหนึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะผ่านไปได้นะครับก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้เข้มแข็ง และอยากบอกท่านว่าพระเยซูทรงห่วงใยท่านทุกคนนะครับขอให้ท่านมีความหวัง ต่อไปในการเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้ และก็ พระเยซูก็รักและห่วงใยท่านด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เราทั้งหลายก็อยากหนุนใจท่านว่าให้เข้มแข็งและให้ความรักของพระเจ้า หลั่งไหลในชีวิตของท่านให้ท่านมีกำลังในการเผชิญทุกอย่างได้ในความหวังที่มาจากพระเจ้าครับในด้านเศรษฐกิจหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นนะครับก็มีผลกระทบทั่วโลกในปัจจุบันก็ หลายคนก็ตกงาน หลายคนก็ ถูกเลิกจ้างหลายคนก็ ประสบปัญหาในการที่ไม่มีงานทำนะครับ แต่ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ ถ้าเรายังมีความหวังและกำลังใจอยู่ เราจะเผชิญทุกสิ่งได้เหมือนพระคำของพระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า หวังว่าทุกท่าน ไม่ว่าในวันนี้ท่านจะเผชิญ ปัญหาอะไร อย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวัง และอยากหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้ายังเป็นความหวังสำหรับทุกท่านอยู่ครับ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life อยู่นะคะ และเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ หากคุณผู้ฟังมีคำถาม มีข้อสงสัย หรือต้องการทราบข้อมูลสาระต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไป ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทีมงานพร้อมและยินดีนะคะ ที่จะช่วยและไขข้อข้องใจกับคุณผู้ฟังค่ะ หวังว่าประเด็นในวันนี้ผิดหวังได้แต่อย่าหมดหวัง จะเป็นข้อคิดเป็นคำแนะนำช่วยคุณผู้ฟังในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ หากท่านใดมีเรื่องราวที่ต้องการแบ่งปัน หรือมีคำถามใดๆ ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราได้ค่ะ หากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข คุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆ ที่มากด้วยคุณค่า และมีความหมายค่ะ ส่งไปให้ทุกท่านค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เพียงคุณผู้ฟังติดต่อมาที่ สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 สะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะ ส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ วันนี้นะคะมีถ้อยคำแห่งความหวังมาฝากเช่นเคยค่ะ ความผิดหวังอาจเป็นบททดสอบแต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือคำตอบของชีวิต ขอปิดรายการด้วยคำอธิษฐานนะคะหากคุณผู้ฟังท่านใดรู้สึกท้อใจใกล้จะหมดหวังก็ลองอธิษฐานด้วยความเชื่อดูค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระเมตตาและสัตย์ซื่อ ในเวลานี้ข้าพระองค์รู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อใจและหมดแรงจะก้าวเดินต่อเสมือนแสงสว่างในชีวิตที่เริ่มริบหรี่ และความหวังช่างห่างไกลเหลือเกิน แต่ข้าพระองค์ยังเลือกที่จะเงยหน้าขึ้นหาพระองค์เพราะรู้ว่าพระองค์คือความหวังเดียวที่ไม่เคยสั่นคลอน แม้โลกจะเปลี่ยนแม้ใจจะอ่อนแรงแต่พระองค์ยังทรงเหมือนเดิมทรงรักทรงห่วงใยและทรงอยู่ใกล้เราทุกคนเสมอ ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงยกจิตใจที่หนักอึ้งของข้าพระองค์ ให้ความสันติสุขของพระองค์เข้ามาแทนที่ความกลัวและความกังวล ประทานสายตาใหม่ให้กับข้าพระองค์มองเห็นสิ่งดีที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ แม้จะยังมาไม่ถึงแต่ขอให้ใจของข้าพระองค์ไม่หยุดหวัง ขอพระองค์ทรงเตือนให้ข้าพระองค์จำไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดจบ และหนทางของพระองค์ดีกว่าทางของเราเสมอ ขอพระคำของพระองค์เป็นเสมือนโคมส่องทางให้ข้าพระองค์ก้าวไปอย่างมั่นใจแม้ในวันที่มืดมน ขอพระองค์ทรงนำข้าแต่พระเจ้าทีละก้าวทีละวัน ข้าพระองค์วางใจในพระหัตถ์ของพระองค์แม้ในวันนี้จะไม่เห็นคำตอบแต่ขอให้ใจของข้าพระองค์ไม่หมดหวังในพระองค์เลยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกับดิฉันดร.จริยาสอนมยุราและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติกับเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทาง พระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าวางใจ ในรักพระองค์ ข้าวางใจ ในรักมั่นคง เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์ ข้าจะทำตามน้ำพระทัย ข้าจะไป ตามทางพระองค์ เพราะพระองค์ทรงนำข้าไป ไม่หวั่นไหว วางใจ พระองค์